สวัสดีค่ะ แอดมินเพจ ห้า จี แปดแปด นะคะ วันนี้แอดมินจะมาสอนขั้นตอนการย้ายเงินจากกระเป๋าหลักไปสู่เกม และย้ายจากเกมกลับเข้ามาสู่กระเป๋าหลักเพื่อทำการถอนนะคะ อันดับแรกนะคะ ลูกค้า ลูกค้าเข้ามาที่หน้าแรกนะคะ จากนั้นกดฝากเงินค่ะ หน้านี้จะเป็นหน้าหลักในการฝากย้ายและถอนเงินนะคะ ลูกค้า เมื่อลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าจะเห็นยอดเงินที่ลูกค้าฝากเข้ามานะคะ และเมื่อลูกค้าต้องการเล่นเกม ลูกค้าจะต้องทำการย้ายเงินจากกระเป๋าหลักไปสู่เกมนะคะ โดยกดคำว่าย้ายนะคะ ลูกค้า จากนั้นนะคะ ลูกค้า ลูกค้าเลื่อนลงมาค่ะ ลูกค้าเลือกเงินนะคะ เงินจากกระเป๋าเงินนะคะ สู่เกม สมมติว่าแอดมินเล่น เอ จี นะคะ กดเสร็จสิ้นค่ะ ลูกค้าสามารถใส่จำนวนเงินได้เลยนะคะ จากนั้นกดยืนยันนะคะ รอสักครู่นะคะ ลูกค้าสามารถรีเซ็ตและเช็คยอดเงินได้นะคะ ตอนนี้ยอดเงิน หนึ่งพัน บาทเข้ามาสู่เกม เอ จี และยอดเงินจากกระเป๋าหลักหายไปแล้วนะคะ ลูกค้า จากนั้นนะคะ ลูกค้าถ้าเราต้องการย้ายเงินจาก เอ จี เข้ามาสู่กระเป๋าหลักเพื่อทำการถอนเงิน เรากลับไปที่เดิมค่ะลูกค้า เลือกเงินจาก เอ จี นะคะ กลับเข้ามาสู่กระเป๋าเงินนะคะ ใส่ยอดจำนวนเงินนะคะ กดเสร็จสิ้นนะคะ แล้วกดยืนยันค่ะ ลูกค้าลูกค้ากดรีเซ็ตได้เลยนะคะ ดูว่ายอดเงินเข้าหรือยัง ยอดเงินมาแล้วค่ะลูกค้า หลังจากนั้นถ้าหากลูกค้าต้องการถอนเงิน ลูกค้ากดการถอนเงินนะคะ แจ้งเลขบัญชีนะคะลูกค้า ค่ะ หลังจากที่เราโอนเงินจากเกมเข้าสู่กระเป๋าหลักแล้วนะคะ เราจะมาเข้าสู่วิธีการถอนเงินนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้ายังไม่เคยถอนเงิน ลูกค้าจะต้องแอดบัญชีธนาคารนะคะ โดยกดบัญชีธนาคารนะคะ เลือกธนาคารตรงนี้นะคะ ชื่อบัญชีค่ะ เลขบัญชีธนาคารนะคะ กดเสร็จสิ้นค่ะ แล้วกดยืนยันนะคะ ตอนนี้เราจะเพิ่มบัญชีธนาคารเข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้า หลังจากนั้นกลับไปที่ฝากเงินนะคะ การถอนเงินค่ะ เลือกธนาคารนะคะ กดจำนวนเงินค่ะ จากนั้นกดเสร็จสิ้นนะคะ แล้วกดยืนยันได้เลยค่ะ จากนั้นลูกค้าทำเราทำรายการได้เลยนะคะ หลังจากกดยืนยันแล้วลูกค้าสามารถเช็คยอดได้ทางหน้าเพจเลยนะคะ โดยกด refresh ด้านบนค่ะ ตอนนี้ยอดเงินเป็นศูนย์ศูนย์แล้วนะคะ ทางเพจได้โอนเงินเข้าบัญชีให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ หากลูกค้ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมลูกค้าสามารถกดปุ่มไลน์ด้านขวามือได้เลยนะคะ เพจ ห้าจี ยินดีให้บริการค่ะ